วันนี้อยู่กับเก๋โตโต้คาร์ค่ะ เก๋จะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับเจ้า Toyota Camry นะคะที่เป็นตัว Minor Change ค่ะ ซึ่งเขาได้มีการเปิดตัวครั้งแรกค่ะ ปลายปี 2021 นะคะ โดยมีด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อยด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Toyota Camry 2.5 Sport นะคะ ซึ่งมาแทนตัว 2.0G เดิมนั่นเอง และ Camry 2.5 Premium นะคะ ซึ่งมาแทนตัว 2.5G ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีกับ Camry 2.5 HEV Premium และ Camry 2.5 HEV Premium Luxury ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าการปรับโฉมครั้งนี้นะคะ จะเป็นการปรับโฉมภายนอกนะคะ ให้กับในเรื่องของดีไซน์ที่มีความพรีเมียมมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังด้านหน้า ตัวไฟหน้าเป็น Full LED นะคะ และล้อแม็กขนาด 18 ที่ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry 2.5 Premium รถปี 2022 ค่ะ มาพร้อมกับราคาเปิดตัว 1,599,000 บาทค่ะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสวยเลยทีเดียวค่ะนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัว Minor Change ก็จะมีการปรับโฉมใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ก็ถือได้ว่าจัดเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ ไฟหน้าจะเป็น Full LED นะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยแบบใหม่ค่ะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ เพิ่มความขับขี่ให้สนุกมากยิ่งขึ้น และเป็นตัวแพลตฟอร์ม TNGA ค่ะ ที่เรียกได้ว่าให้โครงสร้างที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ สภาพสวยเพราะว่าเรามีการเก็บงานมาอย่างดีเลยค่ะ และที่สำคัญรถไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำถ้าตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100% ซึ่งเรามีการระบุลงในสัญญาให้อย่างชัดเจนค่ะสำหรับภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยเป็นตัว multifunction ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอทัชสกรีนกว้าง 8 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ ตัวแอร์จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ จะเป็นรูปแบบ Dual Zone ค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาอีกด้วยนั่นเอง และอย่างที่บอกค่ะตัวนี้นะคะกับ Toyota Safety Sense ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน การแจ้งเตือนออกนอกเลนพร้อมการหน่วงพวงมาลัยค่ะ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนนะคะ การปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ รวมไปถึงกับเบรกอัตโนมัติขณะถอยหลังอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2,500 ซีซีนะคะ ให้ขุมพลังอยู่ที่ 209 แรงม้าด้วยกันค่ะ สภาพภายในสวยพร้อมใช้งานเป็นโทนสีดำนะคะ อย่างที่บอกว่าเราคัดสภาพรถทุกคันมาเป็นอย่างดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเจ้า Toyota Camry 2.5 Premium รถปี 2022 คันนี้ค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะว่ารถของเรามีการเก็บงานอย่างดี สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ กับ Good Inspection ดังนั้นสามารถที่จะมั่นใจกับการซื้อรถที่โตโต้คาร์ของเราได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีกับสถาบันไฟแนนซ์ที่รองรับในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์อีกด้วย มีกับดอกเบี้ยพิเศษอีกด้วยนั่นเองนะคะ สามารถเลือกกันผ่อนแบบสบายๆ ได้ยาวนานถึง 84 เดือนเลยทีเดียวค่ะ และสำหรับคุณลูกค้าที่รับชมคลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อมาหาเก๋ได้เลยนะคะ แจ้งว่ามาจากคลิปนี้คุณจะได้กับ warranty เครื่องยนต์และเกียร์ 247 รายการนะคะ เป็น warranty ศูนย์ 2 ปีหรือว่า 20,000 กิโลค่ะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศ 2 ปีเต็มอีกด้วยนะคะ สนใจรีบโทรมาได้นะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ 083-777-7747 และ 083-777-7757 ค่ะ บอกเลยว่านะคะมารับชมกับคลิปนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน หรือว่าสามารถเข้ามาชมตัวรถจริงได้ที่โตโต้คาร์ของเรา เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหากับรถหรู D segment นะคะ ขับขี่สนุกนะคะ แล้วก็ราคาสุดคุ้มคันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด และเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ